เจียวหอมแดงจ้า นี่นะคะ หอมแดงจ้า เจียวให้มันกรอบนะคะ เสร็จแล้วจ้า ขั้นตอนต่อไปนะจ้า ขั้นตอนต่อไปจ้า เสร็จแล้วจ้า นี่จะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ทำซอสเอาไว้ราดนะคะ ทำไข่ลูกสะใภ้นะจ้า อร่อยแล้วนะคะ ปิดไฟจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ข้างบนนี้ก็คือผักชีนะคะ แล้วก็พริกจินดาทอดจ้า โรยด้วย อันนี้หอมแดงนะคะ หอมแดงทอดกรอบจ้า